เฮ้ยทำไมกับน้องไม่กล้าวะกูไก่ไม่กล้าทำไมกับหนุ่มนี่โหเอาจังเลยอะ
ทำไมไว้จะถอดเสื้อน่ะจะจะมามานี่ดิ
ฮะ
จะถอดเสื้อ
จุมจีถามจริงทำไมกับกุ๊กไก่แบบไม่กล้าลุกพึกเลยอะ
ไม่ก็ต้องเตรียมตัวจะไปใส่บาตรด้วยไง
โอ้โห เห็นหมดอ่ะว่ามา
ถุงดำหน้าบ้านน่ะท้องน้องตื่นมาก็ถามน้องว่าจะเอาไหมไม่เอาก็จะได้ เอาให้เขาไปเลือกใช้ได้มันมีกระเป๋าในนั้นด้วยไง
เห็นหรือยัง
เออ
จะจะหลุดเลยนะจะหลุดไปอีกนะนะ
มันมัน
มีไหม
เขาเรียกว่า
นี่ไงเห็นป่ะ
เลเวล เลเวลมันต่อเนื่องการให้มันต่อเนื่องไง
หลุดป่ะ
หลุดเล่นกันนะนะ
ว่า
ว่า <coughs> จะไม่เกินเลยกัน ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าสละอารมณ์ไปแล้ว
อืม อืม
ถ้าว่าจุมจีบอกแค่นี้คือถ้าชี้นิ้วขึ้นอย่างนี้คืออีกฝ่ายหนึ่งต้องสงบทันที ตกลงกันแล้วนะ จะได้ไม่ต้องยืดยาวไงจะได้ไม่ต้อง พูดยาว โอเค
ไม่เห็นในกล้องดิ
โอเค
เอออันนี้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างไหนลองบอกเล่าให้ฟังหน่อย
ทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่อง
อะไรล่ะลองพูดให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในหัว
อืม
ยังไม่มีเพนในหัว
นั่นแหละเออเห็นไหม
อืม
ฟอร์มมีฟงมีฟอร์ม
นี่เดี๋ยวรถ
อ่าเอาแล้วไปชี้เรื่องอื่นอีกแล้ว
นี่นี่รถขยะมาเอาถุงนั้นไปออกไปให้รถขยะด้วยนะ
ชี้ ชี้แหละ
ถุงผ้านั่นนะแล้วก็
ไม่ไม่นี่นี่นี่ นี่ นี่
โอเค โอเคไปแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ยทำไมกับน้องไม่กล้าวะกูไก่ไม่กล้าทำไมกับหนุ่มนี่โหเอาจังเลยอะ
ทำไมไว้จะถอดเสื้อน่ะจะจะมามานี่ดิ
ฮะ
จะถอดเสื้อ
จุมจีถามจริงทำไมกันกุ๊กไก่แบบไม่กล้าลุกพึกเลยอะ
ไม่ก็ต้องเตรียมตัวจะไปใส่บาตรด้วยไง
โอ้โห คือมีคนแม่แม่แม่เวลาแม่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 พูดอะแม่ต้องมองที่รูกล้องแม่อย่ามามองหน้าหนุ่มดิ
อ่า
เขาถามว่ามีคุณนะเขาถามว่างงว่าทำไมช่องถึงโดนแบนไลฟ์ถาวร
เออ
ก็ตอนนั้นที่หนุ่มน้อยพาจุมตรินหายใจไง
อืมใช่
แล้วมือไปจับที่ไหน
จับที่นมไง
แล้วไงต่อ
ก็แค่นั้นแหละ
มันก็เลย
เออเขาก็ดูดูคล้ายๆว่า อนาจารทำนองนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ในความรู้สึกของเรานะเหมือนแบบเป็นการ เล่นกัน ไม่ได้ว่าคิดอะไรหรอก แบบว่า นั่นแหละอย่างนั้นแหละมันจะให้พูดยังไงก็พูดไม่ถูกเนาะมันเป็นแบบนั้นแหละ
ก็ฝากเพื่อนๆไปที่ครส วี สอง
ก็ฝากเพื่อนๆไปที่คอรส
มองกล้องดิมองกล้องดิ
คอรสวีสองด้วยนะคะติดตามเจียนด้วยนะคะ <coughs> จบค่ะ